สวัสดีค่ะ สบายดี พบกับยายลำพาเพลินและจ้ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง reaction เพลงนะจ๊ะเนาะยายลำก็มีเพลงใหม่ล่าสุดจะมา reaction ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังกันนะจ๊ะเนาะ เพลงนี้พ่อแม่พี่น้องอาจจะได้ยินติดหูกันแล้วนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเพิ่นปล่อยมาได้2-3มื้อนี้จ้ะพ่อพี่น้องจ๋าวงของเพิ่นก็มีชื่อว่า 4EVE จ้ะพ่อแม่พี่น้อง 4EVE ก็ย่อมาจาก Forever นะจ๊ะเนาะ Forever ก็ หมายความว่าพวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะจ๊ะเนาะ นักร้องของเขาก็มีเจ็ดสาวเซ็กซี่สุดสวยจ้ะพ่อพี่น้องจ๋าเพลงของเพิ่นก็มีชื่อว่า โอ้ลาลานะจ๊ะเนาะ ยายลำเอ่ยผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ไปม่วนไปชมกับยายลำจ้า เพลงโอ้ลาลา ไปแดนกับยายลำจ้ะพ่อพี่น้องจ๋ายายลำสายแดนด้วยจ้ะพ่อพี่น้อง จิอู้ลาลาจังใดก็ไปเบิ่งไปฟังยายลำจ้ายายลำใส่หูฟังก่อนจ้า ไปแดนกับยายลำจ้าพ่อพี่น้องจ๋าไปอู้ลาลากันจ้า
4EVE
4EVE
Make your heart goes boom.
Make your heart go boom boom
Ha ooh la la ooh la la hey ooh la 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 ooh la la ooh la la hey ooh la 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 la. You look at me เพราะฉันน่ารัก I say you looking at me just like that. You shake it like a bomb จนฉันมองมา I do it เอาล่ะเธอชอบกันใช่ไหม
มีอะไรก็บอกมามองกันไปมองกันมา
I'm shaking like a bomb จนจะมองมา
รู้บ้างหรือเปล่าเห็นบ้างหรือเปล่ากลัวก็ทำได้แค่ มองอยากจองอย่าใช้แค่สายตาฉันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดให้เธอเข้ามาใกล้กันอีกนิด โอ้ยอย่าทำเป็นเขินเลย You are my fire อย่าทำเป็นเขินเลยลองคิดให้กันเลย Ooh la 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 You are my fire อย่าทำเป็นเขินเลยลองคิดให้กันเลย Ooh la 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 Hey ooh la la ooh la la Hey ooh la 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 Hey ooh la la ooh la la Hey ooh la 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 la
นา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  E R สามสื่อที่อยากให้ฉันรักมันไม่ทักอกจะหักนะ I'm still here for you boy คนนั้นไปไม่ดี
Hooray baby Hooray baby ถ้าจะรักไม่ต้องรอถ้าให้รอคงต้องลา
I'm shaking like a bomb จนฉันมองมา
รู้ได้ละจ้าหากกลัวก็ทำได้แค่ มองอยากจอง
สวยเซ็กซี่มากค่ะ
อย่าใช้แค่สายตา ฉันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดให้เธอเข้ามาใกล้กันนิดๆ Oh boy อย่าทำเป็นแค่เลย You are my fire อย่าทำเป็นแค่เลยลองคิดให้กันเลย Ooh la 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 You are my fire อย่าทำเป็นแค่เลยลองคิดให้กันเลย Ooh la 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 Ooh la la ooh la la Ooh la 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 Ooh la la ooh la la Ooh la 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 และฉันอาจจะร้ายแต่น่ารักนะ boy ถ้าเธออยากจะรู้ต้องรีบแล้วนะ boy รู้เธอน่ะจ้องมาทำไมต้องหลบสายตา อย่างนี้ไม่ได้การและฉันต้องไม่อยู่เฉย เราก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงว่าใช่วันแรกของวันที่เหลือกันเถอะ เปิดใจให้เธอแล้วเดินเข้ามาได้แล้วฉันไม่ได้ hard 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 but I'm not your toy. You are my fire อย่าทำเป็นแค่เลยลองคิดให้กันเลย Ooh la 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 You are my fire อย่าทำเป็นแค่เลยลองคิดให้กันเลย Ooh la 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 Ooh la la ooh la la Ooh la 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 Ooh la la ooh la la Ooh la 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 Ooh la la ooh la la Ooh la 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 Ooh la la ooh la la Ooh la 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 la
สุดยอดค่ะ เต้นสุดยอดเลยค่ะ
Ooh la la ooh la la Ooh la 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 Ooh la la ooh la la Ooh la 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 la.
แดนเพลินเลยจ้ะพ่อพี่น้องจ้าสุดยอด สุดยอดของ ความม่วนจ้ะพ่อพี่น้องจ้า ยายลำแดนกระจายเลยจ้ะพ่อพี่น้อง MV เพิ่นสุดยอดจ้ะพ่อพี่น้องจ้า โอ้ยยายลำแดนเมื่อยจ้ะพ่อพี่น้อง นักร้องเรากับ เป็นเอกลักษณ์ของ ทุกคนสวยกันทุกคนจ้ะพ่อพี่น้องจ้า อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe 4EVE ซิงเกิลแรกของเพิ่นนะจ๊ะเด้อ ช่วยไปเป็นกำลังแรงใจให้ 4EVE น้องๆของเราทั้ง7ท่านนะคะเด้อสาวสวยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากสุดยอดร้องเพลงเพราะ ขอให้น้องๆดังไปทั่วโลกเลยจ้ะเด้อ ขอให้ ได้ร้อยล้านพันล้านเลยจ้ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายลำน้ำเด้อจ้ะเด้อพ่อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ยายลำกับบ๊ายบาย Oohlala สุดยอดความม่วนจ้ะพ่อพี่น้องจ้ายายลำมักหลาย ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสบายดี